พี่ครับ
ว่าไงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
พี่คงจะเป็นผู้ชายที่ใจบุญสุนทานชอบทำบุญ พอดีผมสองคนชีวิตมันเศร้ามากครับผมอยากจะหัวเราะอยากจะตลกพี่ช่วยเล่าเรื่องตลกให้ผมกับลูกฟังได้ไหมครับ ผมกับลูกกันสารอยากจะฟังเรื่องตลกตลกพี่พอจะมีบ้างไหมฮะ
มีน้อง
ถ้าไม่มีผมสองคนกับลูกคงจะต้องเดินเศร้าไปไกล
เรื่องของเรื่องนะมีเด็กวัยรุ่นอยู่คนหนึ่ง
นี่พี่จะเล่าใช่ไหมครับ
เล่าครับ
โอเคครับ
มีเด็กวัยรุ่นอยู่คนหนึ่งกำลังเริ่มโตเป็นหนุ่มเลยประมาณนี้แหละ
ครับ
ก็เริ่มอยากจะจีบสาวแล้ว
ฮะ
ก็เลยไปบอกพ่อพ่อพ่อเห็นสาวตรงบ้านหน้าบ้านเราไหมตรงหน้าบ้านอ่ะ
ทำไมค้างๆล่ะครับปาก ครับพี่
คนนี้สวยมากผมอยากจะจีบมากเลยพ่อ
อือฮะ
พ่อก็เลยบอกว่าเฮ้ยไอ้ลูกเวรไปจีบไม่ได้นะ นั่นน่ะเป็นน้องสาวเองแต่ว่าคนละแม่
อ๋อ
แล้วเองอ่ะอย่าไปบอกแม่เองนะ ก็ได้งั้นผมจีบไอ้ลูกสาวที่อยู่หลังบ้านก็ได้
ครับ
คนนั้นน่ะสวยดีเฮ้ย ลูกสาวที่อยู่หลังบ้านนั่นก็ไม่ได้
ทำไมฮะ
ไอ้นั่นก็เป็นน้องเองแต่ว่าเป็นคนละแม่
อ๋อ ครับ
เองอย่าไปบอกแม่เองนะ นี่ลูกก็เลยโมโห ก็เลยไปบอกแม่หมดเลยว่าพ่อเนี่ยเป็นอย่างนี้
อะไรนะฮะ ใครเป็นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้หรือพี่เป็นแบบนี้ฮะแล้วยังไงต่อฮะ
พอเสร็จปุ๊บไปบอกแม่
คือด้วยความโมโหลูกความโมโหพ่อ
ไปฟ้องแม่
ไปจีบข้างหน้าก็ไม่ได้จีบข้างหลังก็ไม่ได้
เป็นลูกคนละแม่
ครับ
ก็เลยไปฟ้องแม่ไง
ครับ
พอไปฟ้องแม่แม่ก็เลยหัวเราะ
ไปฟ้องแม่ว่าไงครับ
แม่ก็หัวเราะ
ไปฟ้องแม่ว่าไงฮะ
บอกว่าเนี่ยจะไปจีบไอ้หน้าบ้านก็ไม่ได้ผู้หญิงอ่ะ
เออ
จีบผู้หญิงหลังบ้านก็ไม่ได้
ครับ
ว่าเป็นลูกติดของพ่อเขา แม่ก็เลยบอกว่าเองก็จีบก็จีบไปเลยทั้งผู้หญิงหน้าบ้านทั้งผู้หญิงหลังบ้านอ่ะเพราะเองอ่ะก็ไม่ใช่ลูกของพ่อเอง
พี่ไปยืนหลังฉากเลยครับ
เฮ้ยอะไรวะ
จบแล้ว
ที่ไหนวะเนี่ย
ยามายามายายามายามายามา
ไป